กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะฮะกระชายขาวตรา บี จี นะฮะกระชายขาวตรา บี จี นะฮะ เมื่อไหร่ที่ร่างกายอ่อนแอนั่นแสดงว่าเราโดนเชื้อไวรัสทำร้ายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้านไวรัสด้วยกระชายขาวนะฮะเป็นพืชสมุนไพรไทยนะฮะคิดค้นโดยคนไทย
ครับ อืม
และนอกจากนี้ยังมีมะขามป้อมซึ่งมีวิตามินซีที่สูงมาก
ครับ
ช่วยบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านไว้ทานกันนะคุณผู้ชม
อือฮึ ครับ
ราคาต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าหลักร้อย และก็กระชายขาวตา บี จี เนี่ยดูดซึมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้าง
อืม
วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยครับ
โปรโมชั่นวันนี้ครับ หนึ่งกระปุกราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อ ห้า กระปุกเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นหารแล้วเหลือกระปุกละแค่ สองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ โปรสบายกระเป๋าแบบนี้รีบโทรเลยเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับ หรือที่ ไลน์ แอดโค้ชสุขภาพดี มุมขวาหน้าจอตรงนี้นั่นเองครับนี่นะฮะ
อ่ะนะครับมากันต่อเลยครับ
อ่ะคุณแม่เมื่อวานนี้นะฮะหกโมงเย็นหลายคนรอเมื่อวานที่ผ่านมากับเบลล่าเนาะก็ไปเปิดตัวเซ็นทรัลที่อยุธยานะครับ งานนี้เองเนี่ยก็เลยนักข่าวต้องจับไมค์จ่อปากถามแล้วล่ะเพราะไหนๆก็มีอีเวนต์แล้วเนาะมีทั้งทีก็ต้องมีการถามกันแล้วล่ะว่าสรุปเรื่องเลิกน่ะอะไรยังไงครับ วันนี้เราจะมาสรุปนะฮะเบลล่าแถลงเลิกกับเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับเป็นข่าวใหญ่ช็อกวงการของวงการบันเทิงกันเลยทีเดียวนะครับส่งท้ายปีเมื่อล่าสุดนางเอกสุดฮอตอย่างเบลล่าราณีคัมเปญเองได้ออกมาแถลงยอมรับแล้วว่าเลิกราและก็ปิดฉากความรักเก้าปีกับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์จริงๆตามที่ข่าวลือออกไปใครตามไม่ทันกับเรื่องราวสัมภาษณ์นี้วันนี้เรามาสรุปให้ฟังนะฮะว่าเมื่อวานนี้เบลล่าพูดอะไรบ้างนะครับพูดเยอะแต่เดี๋ยวจะสรุปให้ฟัง หนึ่งบอกว่าตอนนี้นะฮะขอปรับสถานะเหลือแค่พี่น้องที่ห่วงใยกันไม่ขอลงเรื่องรายละเอียดเพราะมันเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าไปกระทบพี่เขานะฮะเพราะว่าเคารพความเป็นส่วนตัวของพี่เวียด้วยนะครับสองนะฮะก็คือนี่เลยเราสองคนรู้จักกันมานานพอมาถึงจุดหนึ่งอาจจะมีมุมมองไม่เหมือนกันต่อมาพูดคุยหลายครั้งและไม่เกี่ยวกับเรื่องแต่งงานนะแยกกันด้วยดีอยู่บนพื้นฐานความเข้าใจตัดสินใจร่วมกันแล้วในอนาคตเนี่ยตอบไม่ได้ว่าจะเป็นยังไงแต่สามารถพูดคุยกันได้อยู่นะครับ
อืม
ณวันที่ตกลงคุยกันในตอนนั้นไม่มีเรื่องมือที่สามแน่นอนหลายคนสงสัยเรื่องนี้มีไหมไม่มีนะครับแล้วก็ถามว่าได้เจอกันบ้างหรือเปล่าเพราะพี่วงพี่เวียก็ไปถ่ายงานที่ต่างประเทศมาบอกว่าไม่ได้เจอกันสักพักแล้วภาพกินซุกี้ก็หลายปีแล้วนะเรื่องเช่ารถก็ไม่ได้ไปเหมือนกันไม่ได้ขอออกความคิดเห็นไม่ขอออกความคิดเห็นเรื่องนี้ครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์คราวนี้เบลล่าก็บอกว่าถ้าพี่เวีย move on เบลก็มีความปรารถนาดีอยากจะให้พี่เขามีความสุขส่วนเบลไม่คิดเรื่องว่าจะมีใครหรืออะไรยังไงขอโฟกัสงานและดูแลคุณแม่ก่อนในช่วงนี้นั่นเองนะครับนี่คือจากบทสรุปของเบลล่ามานะฮะอันนี้เชื่อว่าหลายคนเมื่อวานจับตารอนะที่เซ็นทรัลอยุธยาเนาะแล้วก็หลายคนก็รอดูว่าสิ่งที่เป็นข่าวลือจะเป็นจริงหรือไม่สรุปแล้วเลิกจริงเลิกจริงนะฮะอันนี้จากปากเบลล่านะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะฮะประเด็นนี้ คนไปพูดถึงกันคือการเปิดภาพรถบ้านสุดรักของเวียร์
อืม
ศุกลวัฒน์ที่ตกเป็นข่าวมาแล้วหลายต่อหลายครั้งเนี่ย
ฮะ
เออเดี๋ยวพาไปส่องรถบ้านสุดหรูของพระเอกซูเปอร์สตาร์นะฮะอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ดีกว่าหรูและก็สุดแพงครบครันนะฮะประหนึ่งบ้านหลังย่อมๆเคลื่อนที่เลยหลังมีเฟอร์นิเจอร์ใช้สอยพร้อมมีห้องน้ำในตัวโอ้โหเอาเป็นว่าง่ายๆคือไปออกทริปหรือไปต่างจังหวัดเนี่ยก็คือเลิศมากๆแล้วนะฮะทั้งนี้นะครับรถคันหรูคันนี้ของหนุ่มเวียร์ตกเป็นประเด็นเกี่ยวเนื่องพัวพันกับเรื่องราวความรักที่มันเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งนะครั้งแรกเมื่อตอนตกเป็นข่าวถูกโยงกับนางเอกรุ่นน้องร่วมวิกด้วยกัน
อืม ฮะ
ต่อมาแต่สุดท้ายก็เคลียร์กับหวานใจอย่างเบลล่าได้ถือว่าเป็นการเข้าใจผิดกันในตอนนั้นกลับมา
ค่ะ
in love กันแบบว่าแป๊บๆล่าสุดคันนี้ตกเป็นประเด็นอีกครั้งเมื่อนะฮะข่าวเลิกลาจบสถานะความรักเก้าปีอย่างเป็นทางการออกมาซึ่งนะฮะแม่เห็นโพสต์อยู่เหมือนกันบอกว่าคู่รักดาราเลิกกันเพราะรถบ้านเป็นเหตุ
อืม
คนก็เลยจับโยงว่าที่แม่โพสต์ไปเนี่ย
แล้วรถบ้านเป็นเหตุสังเกตได้
เออเป็นเป็นใครคู่นี้หรือเปล่าอะไรยังไงเขาก็เลยอยากจะรอฟังจากปาก
อืม
นักข่าวอาวุโส
โอ้ยอีนี่ตบปาก
<laughs> อ้าวไม่ใช่
มึงพูดอาวุโสกูไม่พูดเลย
อ่ะนักข่าวสาวสุดฮอตแห่งปี
ไม่ไม่เอาตอแหลแล้วมึงอ่ะอืม
อ่ะสรุปจะเป็นอะไร
ไม่รู้พูดไม่ได้กูพูดไม่ได้
พูดไม่ได้คือ
เมื่อวานอัดอัดไปยังให้ตัดเลย
จริงเหรอ
เออ
เออ
พูดไม่ได้
อืม <laughs> คือว่าแล้ว เอา ไม่ไม่ เนี่ยคือใคร อะไรวะ อ่าอ่าอ่าโอเค
อืม
อืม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  แต่ไม่เกี่ยวกันละกันเรื่องนี้นะไม่เกี่ยวกันนะเราไม่ได้พูดอะไรแบบ เชื่อมโยงแต่แค่อยากรู้เฉยๆ
อืม
โอเค
นักข่าวเขาคุยกันมาหมดแล้วอืมแล้วก็
อืม
แล้วก็ เนี่ย
อืม
อืม
โอเค
อืม
ตามนั้นนะครับไม่ต้องสืบต่อไม่ต้องอะไรกันต่อ
มีมีคนนึงนะเป็นชะนีแก่ๆนะใช้รูปอะไรก็ไม่รู้บอกว่าพี่เต๋าเต้าขาวอ๋อถ้าเกิดระดับตัวกูเต้าขาวมึงก็ไม่มาต้องมาแสดงความคิดเห็นในไอจีกูนะ
อืม อืม
อยู่บ้านแล้วก็ติ้วตัวเองไปนะคะเพราะดูท่าทางจะชอบผู้ชายหลายคนเลยนะคะเขาคงซี่มึงหรอกค่ะ
เออ ครับ อืม อ่ะเดี๋ยวกันจบจากเรื่องนี้ไปแล้วกันก็ให้เป็นตามแถลงข่าวไปเราจะไม่สืบสาวเราเรื่องต่อนะครับความรักก็มีเจอก็ต้องมีจากกันอยู่ดีนะครับ
อืม อืม เพราะว่า
อ้าวยังไม่จบ อันนี้ก็ยังไม่จบหรอ
คนพูดว่า
โอเคโอเคแบบนี้โอเคโอเคื
อ ม
โอเคจบอันนี้รู้
เพราะว่าน้องแม่ทำอย่างนี้
อืม
อืม
อ่ะจบเรื่องนี้ไปแล้วครับอ่ะมานี้ดีกว่าครับ
บอกว่าฉันเต้าข่าวว่าเขาไม่ได้เลิกกันหรอก
โอ้ย ยังเบรกยังมีเบรก
โอ้จริงๆเป็นชะนีน่าจะเป็นชะนีแก่ๆ
อ่า
เขาไม่ได้เลิกกันหรอกเขาไม่ได้เลิกอู้ยรู้ดีกับเดลินิวรู้ดีกับไทยรัฐกับมึงนั่นแหละอื
อืมเออ
ม มึงนั่นแหละโอ้
อ่า
อีคมชัดอืมไม่อยากจะพูด
อืม
เขาไม่ได้เลิกกันหรอกเนี่ยเต้าข่าวทั้งนั้นแล้วเป็นยังไงนะเขาเลิกกันไหมล่ะเขาเลิกกันตั้งนานแล้วโอ้
อืม อืม คนที่มาคอมเมนต์แม่คือใครก็คือชาวเน็ตทั่วไป
ไม่รู้ไม่ยอมใช้หน้าตัวเองแต่ฉันเข้าไปดูแล้วมีแต่รูปผู้ชายเต็มไปหมด
อ่า อ๋อโอเค
คือเป็นพวกแบบบ้าบ้าผู้ชายอ่ะ เป็นพวกบ้าผู้ชายอ่ะแล้วแบบอยากจะได้เขาเป็นผัวแล้วทีนี้พอเขาเลิกกันไปก็เอ้ยไม่ได้มันเป็นมีจริงกันอะไร
อืม อืม
แล้วก็มาด่ากูว่าเขาไม่ได้เลิกกันจริงหรอกมึงอะเต้าข่าวแล้วสรุปเขาเลิกไหมล่ะก็ผู้หญิงก็พูดแล้วว่าเขาเลิกเห็นไหมล่ะ
อืม อืม อืม
เขาลดสถานะก็คือเลิกไงเขาพูดแบบให้สุภาพไง
อืม อืม
อย่างโง่
อืม
ถ้าโง่เดี๋ยวแม่จะต้มยาให้กินยี่สิบฟ่อน
เออ
อืม
เอาดีกว่ามาดูเรื่องนี้จบนะจบนะจบจบจบนะปิดสวิตช์ไปเลยนะครับเกิดเป็นกระแสการแบนตั้งแต่ยังไม่ได้เดบิวต์เลยหลังจากที่ค่ายเพลงในเกาหลีใต้เองอย่างแกลไลกรุ๊ปได้มีการประกาศเตรียมเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นะครับชื่อว่า
ค่ะ
H1KEY นั่นเองนะครับแล้วก็ที่จะเปิดตัววง เคป๊อป ปี สองพันยี่สิบสอง รวมถึงเปิดเผยสมาชิกทั้ง สี่ คนนะที่อยู่ในวงนี้ออกมาซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือชาวไทยอย่างลูกหนังนะครับลูกหนังคือน้องลูกหนังนะครับ วงกระจ่างนะครับก็เป็นลูกของนักร้องชื่อดังนะฮะ เขาเป็นนักร้องเขาเป็นนักแสดงเหรอนักแสดง
ดาราพระเอกอดีตพระเอก
ดาราพระเอกพูดเพศเออดาราอดีตพระเอกแต่เขาเคยร้องเพลงนี่เขาเคยร้องเพลงไอ้นี่ใช่ปะ
ผู้กำกับ เขาเป็นพระเอก
ก็รู
สรัญ้ยูวงกระจ่างมึงจะมาเถียงกูได้ยังไงกูเกิดในยุคเขา
ไม่ใช่รู้ว่าเขาเป็นดารา
เขาเป็นพระเอกเออ
เออเป็นพระเอกนั่นแหละแต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็โดนแบนไงกลับกลายว่าโดนแบนขึ้นมาไม่สนับสนุนนะศรีตลาในประเทศไทยขึ้นมาเพราะว่าเธอคือลูกสาวของอดีตนักแสดงไทยอย่างพี่ตัวสรัญยูนะครับที่เคยมีส่วนสนับสนุนการชุมนุมของพันธมิตรการปิดสนามบินสุวรรณภูมิในปี ห้าหนึ่ง แล้วก็การสนับสนุนการรัฐประหารและก็ม็อบกปปสคราวนี้เองเนี่ยคนก็เลยไปสืบบอกว่าโอ้ ยังไม่ทันได้เดบิวต์เลยก็คือ
ทัวร์หนักทัวร์หนักเลยล่ะ
ทัวร์ลงเยอะเลย
ทัวร์หนักทัวร์หนัก
แล้วก็ไม่สนับสนุน
คือมีคนมามาช่วยกับช่วยไม่ไหวสมมติว่ามันมีมาช่วยหนึ่งคนก็จะมีอีกสิบคนไปลุม
อืม
หนักค่ะแล้วก็มีภาพน้องไปด้วย
อืม
มีภาพน้องอยู่ในม็อบกปปสด้วย
อยู่ใน ใช่อยู่ด้วย
บางคนบอกว่าเออมันเป็นพฤติกรรมของพ่อของแม่เขาอย่าไปว่าเขาเลยทีนี้เขาก็ไปขุดมา
อืม อืม
อันนี้เล่าเล่าจากที่เขาเขาเขาพูดกันนะคะ
ครับ
คือเขาก็เอารูปที่น้องเป่านกหวีด แล้วก็ไปเป่าเป่านกหวีดเนี่ยแหละค่ะขึ้นมาหมดเลยเขาก็ไปขุดมาหมดเลยว่าเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่พ่อกับแม่ไปแค่นั้นคือไปกันทั้งบ้าน
เออ
แล้วก็มีลูกสาวแล้วก็หัวเราะเริงร่าแล้วก็ไปเป่านกหวีด
เออ
คนเขาก็เลยขุดด่าทีนี้ก็จะมีคนมาช่วยน้อง
อืม
สมมติถ้าคนมาช่วยหนึ่งคนก็จะมีคนมารุมอีกยี่สิบคน
ครับ
คนมาช่วยหนึ่งคนคนก็มารุมอีกยี่สิบคน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เป็นประเด็น Talk of the Town ที่ค่อนข้างที่จะหนัก
ครับ อืม
ที่จะหนักแล้วก็เป็นเป็นข่าวในเกาหลีเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็มีการที่เรียกว่าจะแบน
เออ
แบนด้วยนะคะเออ
เฮ้ยวงกรุ๊ป H วัน Key ตอนแรกคิดว่าตัวเป็นตัว I H วัน Key น่าจะอ่านอย่างนี้นะไม่แน่ใจอ่ะ
เออ นะคะแต่ทีนี้เนี่ยทัวร์ลงหนัก
ไม่ใช่ High Key ขอโทษด้วย
ทัวร์ลงหนักค่ะ
ครับ
ทัวร์ลงหนักจนเป็นข่าวในเกาหลีแล้วว่า น้องคนนี้
อ่า
เป็นลูกของคนนี้ที่สนับสนุนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เอ
เออ
อ
เอ้ยแต่เกาหลีเขาก็ ยังไง
ประชาธิปไตยจ๋าจ้ะ
ใช่ไงกำลังจะพูดว่าเขาไม่สนับสนุนด้านนี้ไง
เผด็จการอืม
จริง จะบอกว่าเกาหลีนี่คือแบบ
อันนี้ตามข่าวนะคะตามข่าวแล้วนะคะที่ฉันพยายามพูดตามข่าวให้มากที่สุด
ตามข่าวตามข่าว ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการเดเอ่อยังไม่มีการ เปิดตัวหรืออะไรนะเป็นแค่การแบบจะเดบิวต์แล้วส่วนน้องเองจะได้รับผลกระทบไหมกับกระแสนี้หรือว่าที่
มัน ได้
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะค่ายเพลงเขาเนี่ยจะมีการปรับจูนหรือว่า มันยังไม่มีเออจะแบนเลยไหมอันนี้ยังไม่มีข่าวออกมานะครับเพียงแค่
แบน คือตอนนี้
แบนใน Twitter เฉย
กระแสในเมืองไทยอ่ะมันแรงมาก กระแสในเมืองไทยมันแรงมากเช่นเทรนทวิตเตอร์เลยกระแสในเมืองไทยแรงมาก
ๆขึ้นเทรนด์ Twitter ด้วย ถูกต้อง ใช่แล้ว
โดยเขาใช้คำว่าคือมีคนเข้าไปบอกว่าน้องไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเผด็จการหรืออะไรเงี้ยแต่ทีนี้มีคนเขาไปเอาภาพที่น้องไปเป่านกหวีดเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ย
ครับครับ อือฮึ อือฮึ
มากันทั้งครอบครัวเนี่ยมาขึ้น
อืม
มาขึ้นในเว็บต่างๆแล้วก็มีคนเข้าไปถล่มด่า
อืม
มีคนมาช่วยน้องหนึ่งคนก็จะมีคนเข้าไปถล่มด่าสิบ ยี่สิบ สามสิบคน
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะครับนะคะก็ได้แค่นำเสนอเพราะว่าหนังสือไอ้ข่าวสดใช่ไหม
อืม
ข่าวสดเขาเป็นคนนำเสนอเราก็มาอ่านตามที่ข่าวสดนำเสนอแค่นั้นจบค่ะนะคะ
ครับ เออเมื่อวานนี้เองก็มีคนพูดถึงเยอะมากเลยเพราะว่าแฟนคลับชาวไทยก็เดือดขึ้นมาแล้วก็ไม่สนับสนุนการเดบิวต์เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นลูกสาวนั่นแหละครับแล้วเคยไปร่วมกลุ่มกับกลุ่มการชุมนุมนะย้อนกลับไปหลายปีก่อนที่กปปสม็อบกปปสเนี่ยนะครับหลายคนก็เลยบอกว่าโอเคต่อแบบว่าแค่มีชื่อหลุดออกมาอย่างเงี้ยพอรู้แบบนี้ก็ไม่สนับสนุนและขณะยังไม่ได้มีการเดบิวต์ยังไม่มีการแบบขึ้นมีผลงานมา
อืม คือเข้าไปในเว็บเว็บไหนเนี่ยตอนนี้เว็บนางงามก็เริ่มพูดแล้ว
ก็ไม่โอเคแล้ว อืม อืม
เว็บนางงามก็เริ่มพูดกันแล้วนะคะแต่ว่ามันเจอกระแสมาริยากับแอนชิลีก็เลยทำให้ข่าวนี้แต่ว่าเว็บชายจริงหญิงแท้
ครับ อืม
แน่น
อืม
แน่นแล้วพูดกันแน่นแล้วในเรื่องของการไม่สนับสนุน
ครับ ใช่ และโดยเฉพาะ Twitter Thailand
ใช่ค่ะ
ขึ้นเทรนด์เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานนี้มีการขึ้นเทรนด์เนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โหแบบสลับกันเลยอะแม่
ใช่ค่ะ
หนึ่งเทรนด์อันนี้แบนแบนของของลูกหนังนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
เบลล่าเวียแล้วก็มีโป๊ปเบลล่าอยู่ดีโป๊ปเบลล่าขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นมานะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็คือเป็นแบรนด์แบบไอ้เทรนด์ทวิตเตอร์ที่ขึ้นมากันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เอออ่ะทำไมอ่ะเราก็สนับสนุนน้องไปน้องอุตส่าห์ไปโด่งดังที่เกาหลี
ยัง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 ไม่ดัง
จะเดบิวต์ไง
จะเดบิวต์เฉยๆแต่คนเขาบอกว่าคนเขาก็พาดหัวแรงเราไม่ขออ่านแล้วกันนะคะเออนะคะ
อืม ใช่ไม่คือเราไม่อ่านตอนนี้แต่หลายคนสงสัยและหลายคนก็คิดว่าถ้าไทยเนี่ยไม่ต้องยอมรับว่าเกาหลีเองนะครับฐานแฟนคลับประเทศไทยเราเยอะมาก
ใช่
แน่นมากฉะนั้น
แล้วเป็นคนรุ่นใหม่หมด
ถูกแล้ว การที่มีแฟนคลับเยอะก็เท่ากับการสร้างเม็ดเงินกับสร้างรายได้ให้กับค่ายเพลงถูกป่ะแม่แต่ถ้าสมมติว่าคนที่กำลังสร้างเม็ดเงินคนที่กำลังจะเป็นฐานแฟนคลับในอนาคตเขาแบนตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์ล่ะ
ใช่ ก็คือจบ
ค่ายเพลงก็ต้องมีการ
จบ
คิดพิจารณาแล้วนะครับ
ค่ะนะคะเอาหมดเลยใช่ไหม
อ่า ครับ
เอาฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับกระชายขาวตา บี จี นะคะคุณผู้ชมนะฮะเพิ่มภูมินะฮะต้านไวรัสนะฮะฆ่าเชื้อไวรัสอย่าว่าใช้คำว่าต้านฆ่าเชื้อไวรัสนะบางตัวนะฮะแล้วก็มีมะขามป้อมวิตามินซีสูงมากบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสามารถดูดซึมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้างนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยค่ะ
โปรโมชั่นวันนี้ครับหนึ่งกระปุกราคาปกติสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อห้ากระปุกนะฮะราคาพิเศษเลยโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นหารแล้วเหลือกระปุกแค่สองร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับสนใจนะครับโทรได้เลยครับเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่มุมขวาหน้าจอครับ ไลน์แอดโค้ชสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยกับกระชายขาวตรา บี จี ครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ